ปอกทุเรียนปอกทุเรียน หนักมากลูกนี้ ใหญ่มาก จะมีแรงปอกไหมเนี่ย ฮึบ ถ้าไม่ปอกเดี๋ยวเน่าอีก ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ นี่แหละมันสำคัญตรงขั้วนี่แหละ ขั้วมันแข็ง ต้องใช้แรงเยอะมาก ไหมมันหนาตรงขั้วนี่แหละ ฮึบ หนาตรงขั้วฮึบ มันหนาตรงขั้วนี่แหละค่ะ ฮึบ โอ้ย ติดแกนติดแกน ฮึบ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  แกนมันเหนียว ฮึบ นะแกนยิ่งแกนมันบิดนะ แกนมันบิดเพราะลูกมันทรงบิด เละ โอ้ยลูกเมื่อวานนี้เนื้อเยอะกว่า ถึงจะลูกเล็กนะแต่เนื้อเยอะ หมดแรงแล้ว อึ๊บเห็นไหมเนื้อไม่เยอะเท่าเมื่อวานเมื่อวานลูกเล็กกว่านี้เยอะมากเลย แต่แบบโอ้โหเนื้ออลังการ กินไม่ไหวอะไปแจกคนอื่น เดี๋ยวมาใหม่อีก มีดไม่ค่อยดีมันกรีดไม่ได้มันต้องสับเนี่ย สำลีค่ะชุบเหล้าขาวแล้วเขาป้ายไง เหล้าขาวมีแอลกอฮอล์มันร้อน สวยอยู่ สวย สวยอยู่สวยอยู่ ปึ๊บ สวย สวย เมื่อวานมันจะได้ คนปอกทุเรียนขายเนี่ย เห็นมีแต่ คนต่างชาติพวกเขมรอยู่แถวตลาดบางกะปิอ่ะ แข็งแรงไงพวกเนี้ย ใช้แรงเยอะ ปอกทุเรียน นี่ตรงนี้ เขาเจาะ โชะโชะโชะสวยอยู่ ใกล้จะเป็นปลาร้าแล้ว เห็นไหมสวย ใกล้จะเป็นปลาร้า ปลาร้านิ่ม <laughs> มันต้องปอกเมื่อวานน่ะ มันต้องปอกเมื่อวานนะเมื่อวานเรากินไม่ทันไง ลูกนั้นก็ไปแจกคนอื่นแล้ว ป่วยเป็นไข้หวัดแดงเพิ่งจะหายก็ไม่กล้าจะกินแล้วเพิ่งหายได้2 อาทิตย์ มีดไม่คมก็เลยต้องนี่แหละสับเอา นะ เอาง่ายๆ <laughs> ง่ายๆ ช่องนี้ที่เขาแกะดูไงนี่ไงเดี๋ยวเขาแกะดู จ้าง ลูกจ้างมาแกะดู สวยนะ สวย มันซ่อนอยู่ตรงนี้อร่อย ไม่หวานจัดมันจะออก ซ่อน เหลืออีก คู่หนึ่ง เมื่อวานนี้ปอกใช้เวลา7 นาทีวันนี้จะใช้เวลากี่นาทีเดี๋ยวจะดูสิ ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะปอกไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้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 ลืมวิชาแล้วสมัยก่อนแกะขายอยู่ สมัยตอนรุ่น เดี๋ยวนี้แก่แล้วไม่มีแรงแล้ว มีดก็ไม่คม มองก็มองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น <laughs> มองไม่เห็นรอยตรงที่เราสับไง ต้องเฉือนตรงนี้ออกเยอะๆมันติดไง พอเฉือนออกแล้วบึ๊บเลย บึ๊บเลย อยากกินสุกคาต้นน่ะ อยากกินสุกคาต้นนี่มันสุกสุกมากๆสุกมากแล้ว ลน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  ลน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  แล้ว เสร็จแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชมขอบคุณจ้า